มาดูน้องกู๊ด ชัญญา พานเฟืองนะครับ เป็นสระระยะสั้นนะครับ 25 เมตร น้องกู๊ด ชัญญา พานเฟืองอยู่ลู่ที่ 3 นะครับ ครับน้องกู๊ด ชัญญา พานเฟืองลู่ที่ 3 นะครับ ตอนนี้มาดูการแข่งขันการว่ายน้ำฟรีสไตล์ 50 เมตรนะครับ เป็นสระ 25 เมตรระยะสั้นนะครับ ไปกลับนะครับ ขึ้นแท่นแล้วนะครับ แท่นค่อนข้างที่จะเล็กไปนิดนึงนะครับ ไปแล้วครับ กู๊ดออกตัวแล้ว streamline ขึ้นมานำนะครับ ขึ้นไปนำแล้วนะครับ ตอนนี้น้องกู๊ดนำอยู่นะฮะ หมวกสีชมพูนะครับ ดูไกลๆเหมือนจะหมวกสีฟ้านะครับ กลับตัวครับคนแรก ครับ ตอนนี้นำมานะครับ
แคท ขากางเกง
เข้าไปแล้วอยู่ที่ 32.85 นะครับ 32.85 นะครับ
เอาลงดิ